นะครับมาเที่ยวงานนะครับ
พี่นาผม
ครับน้องพิมพ์เลือกคำถามหมายเลข2ครับ
ทั้ง10ตำบลนี้เอาสายันซ่ามาเปิด
น้องพิมพ์คุณครูจะอ่าน2รอบนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 1 คือ Food นะครับคุณจะส่งเสริมอาหารของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำสู่สายตาชาวโลกเพราะอะไร
การต้มน้ำร้อน
ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 1 คือ Food คุณจะส่งเสริมอาหารหรือ ขออภัยครับคุณจะส่งเสริมอาหารอะไรของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำสู่สายตาชาวโลกเพราะอะไรเชิญครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับฟู้ดหรือสิ่งที่น้องพิมอยากจะนำเสนอต่อสู่สายตาชาวโลกนั่นก็คือข้าวค่ะข้าวคือหัวใจหลักสำคัญของ ประเพณีบุญคูลานในค่ำคืนนี้และน้องพิมนะคะอยากจะนำเสนอข้าวให้สู่สายตาชาวโลกต่อไป และประเพณีบุญคูลานในวันนี้คือประเพณีที่จัดทำขึ้นเพื่อทำการสู่ขวัญข้าวซึ่งประเพณี บุญคูลานในวันนี้นะคะของชาวอำเภอเลิงนกทาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และตระการตามากๆค่ะน้องพิมพ์นะคะอยากจะเผยแพร่ประเพณีบุญคูลานของชาวอำเภอเลิงนกทาของเราให้ออกสู่สายตาชาวโลก และน้องพิมพ์อยากจะขอบอกกับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะว่า Welcome to Leung Nok Tha, the city of culture and is available soft power. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
ว้าวสุดยอดเลย
มีภาษาอังกฤษปิดท้ายด้วยนะคะ
เธอบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับสู่เลิงโอเคครับน้องน้ำผึ้งเลือกหมายเลข3ครับ น้องน้ำผึ้งตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ
ให้พี่น้องไปโลดมันหนาวผมเอา
ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 4 คือ Fighting ศิลปะการต่อสู้หรือศิลปะวัฒนธรรมใดของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำเสนอสู่สายตาชาวโลกเพราะอะไรอีกหนึ่งครั้งนะครับตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 4 Fighting ศิลปะการต่อสู้ หรือศิลปะวัฒนธรรมใดของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำสู่สายตาชาวโลก เพราะอะไร ถ้าพร้อมแล้วน้ำผึ้งเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ แน่นอนค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของเรา มีหลาย ๆ อย่างให้เราได้นำเสนอทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทั้งมวยไทย และการ ขออภัยค่ะ และการได้อนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านไทย เช่นการรำนาฏศิลป์ และ
ทองคำยังรอท่านอยู่
ขออภัยค่ะ
เด้อพี่น้อง
มื้อนี้เป็นคืนที่3เลย
แม่นครับ
นาฏศิลป์ต่างๆ และน้ำผึ้งอยากจะขอสนับสนุน ให้ทุกๆคนได้ร่วมศิลปวัฒนธรรม และน้ำผึ้งดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มา ร่วมในกิจพิธี ขออภัยค่ะ ที่ได้มาร่วมในพิธีบุญคูณลานในค่ำคืนนี้
แบบไหนน้อยย้อนยุค
และสุดท้ายนี้น้ำผึ้งอยากจะขอให้ทุกๆคน ช่วยกันดูรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนี้ให้อยู่คู่กับคนไทยให้นานที่สุดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข2นะคะ น้องน้ำผึ้งนาง
อง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 3 คือแฟชั่น แฟชั่นที่คุณจะนำเสนอคืออะไรของอำเภอเลิงนกทา ที่จะนำสู่สายตาชาวโลก เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5 and More การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด เชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 3 คือแฟชั่น แฟชั่น คุณจะนำเสนอแฟชั่นอะไรของอำเภอเลิงนกทา ที่จะนำสู่สายตาชาวโลก เพราะอะไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ในกระตานะครับเข้าไปนะครับพี่บัตร
กรรมการ
เป็นตาไข่นะครับไข่นกกระทานะครับท่านใดเบอร์ไหนนะครับไปยื่นให้กับคณะกรรมการนะครับก็จะได้นำรางวัลจับที่พี่น้องจับได้
แม่นะครับ กรรมการนั่งยิ้มเฟ้ย
พัดลมบอลอีกแล้วพัดลมพัดลมพัดลม
พัดลมไปอีกแล้วหนึ่ง
มาพี่มาพี่มาทางพี่ด้วย
มาถ่ายรูปสักวันมาถ่ายรูปสักวัน
น้องมิ้นจะเลือกเป็นผ้าไหมไทยค่ะ เพราะว่า
ดีใจกับพี่น้องนะครับท่านสารวัตรนะครับ
ขอเชิญท่านผู้ใดพัดลมมาถ่ายรูปสักวันนะครับ มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปสักวัน
โอ้ดีใจนะพี่น้อง
ผ้าไหมไทยเป็นผ้าที่มีลวดลายความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ ของผ้าค่ะแล้วก็
ขอเชิญท่านกำนันครับเป็นสักขีพยานนะครับ เอ้ายังไงไปเลยล่ะกล้อง ไอ้ท่านกำนันครับ
เรียนเชิญนะครับท่านสารวัตร
ถามยากอยู่เด้อสำหรับเล็กน้อยเนาะ
ยากอยู่เด้อ
พี่น้องที่บ้านไหน
ตามยาก
ผมไลฟ์สดบ่ค่อยได้
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 5 ด้วยนะครับ
มันเน็ตบ่ค่อยดี
ค่ะก็นำเสนอในเรื่องของผ้าไหมนะคะใน
โอเคครับน้องอายครับ ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด เชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 2 คือฟิล์มหรือภาพยนตร์ คุณจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำสู่สายตาชาวโลกผ่านภาพยนตร์ เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล Soft Power 5F ไทยดึงดูดใจนักท่องเที่ยว Amazing 5F and more การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยง Soft Power of Thailand โดย F ที่ 2 คือฟิล์ม ภาพยนตร์ คุณจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรของอำเภอเลิงนกทาที่จะนำสู่สายตาชาวโลกผ่านภาพยนตร์ เพราะอะไรถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับท่านคณะกรรมการนะครับเบิ้งพี่น้องเขานำเด้อนะครับ
ไก่ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับน้องอายน้องอายจะจัดทำภาพยนตร์หนังสั้นขึ้นมา เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวอำเภอเลิงนกทา โดยภายใต้หัวข้อบุญคุณลาในวันนี้ค่ะ อายเลือกที่จะทำภาพยนตร์หนังสั้น เพราะว่าภาพยนตร์สั้นนั้นมีความสั้นแล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่าย ผู้คนในปัจจุบันนี้นะคะ ชอบที่จะดูอะไรที่สั้นๆ กระชับเข้าใจ แล้วก็มีรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ น้องอายจึงเลือกที่จะทำภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับบุญคุณลานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ น้องอายหมายเลข 3 เลือกที่จะทำ short film ครับ เป็นหนังสั้น เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ
แล้วก็พี่น้องท่านแจ้งประเทศมานะครับฟังซ้าย ขอบคุณคนร่วมมือทุกภาคส่วน ผู้อำนวย การให้ความปลอดภัยนะครับ
ครับคำถามของน้องซิมครับ ในชุมชนตำบลของคุณ มีของดีอะไร หรือผลิตภัณฑ์ใดที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ อยากนำเสนอต่อผู้ที่มาเที่ยว เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบครับ ในชุมชนตำบลของคุณ มีของดีอะไร หรือผลิตภัณฑ์ใดที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากนำเสนอต่อผู้ที่มาเที่ยว เพราะอะไรถ้าน้องซิมพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าเป็น จุดเด่นนะคะหนูขอเสนอการท่องเที่ยวค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะหนูจะเสนอ ห้วยพงตอนบนค่ะห้วยพงตอนบนนะคะ สามารถไปได้
ครับประกาศเลยเชิญพี่น้องนะครับผู้กำลังมาหอดนะครับทางร้านนกกระทาน้ำโชคบอล
ทุ กเพศทุกวัยเลยค่ะและทุกเวลาเลยค่ะ เพราะว่า
ท่านหมอลำสีล่ำนะครับหรือพี่น้องนะครับอยากไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจ
มันมีความสวยงามในขณะที่ตอนที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ที่ดา แม่โพสพนะครับที่ดาโพสพขอกราบเชิญนะครับทางเวทีกลาง
พระอาทิตย์ตกดินจะสะท้อนกับ ผืนผิวน้ำค่ะมัน
พี่น้องอยากมา
จะส่องแสงระยิบ
ชิงโชคชิงรางวัลกับมาทางร้านนกกระทาน้ำโชคเด้อนะครับสลากละ20 บาทเท่านั้นนะครับ สลากละ20 บาท นะครับได้ของได้รางวัลทุกสลากนะครับ
ค่ะ ทำให้สถานที่นั้นสวยงามมากค่ะ
เลยนะครับของรางวัล
ขอบคุณครับ น้องซิมอยากให้ไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยโพรงตอนบนนะครับเธอบอกว่าห้วยโพรงตอนบนนั้นนะครับ เวลาพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากระยิบระยับบนผิวน้ำเลยครับ ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับนางงามทั้ง 6 หมายเลขด้วยครับ
เข้าประกวด
ที่อยู่ให้กำลังใจกับทีมงาน นะครับบ่ว่าจะเป็นประธานชมรมนะครับวันนี้ไปไซนะครับขอบคุณ
คุณเสน่ห์ก็ตื่นเต้นไปกับเด็กๆนะคะ ตอนนี้แกะคำถามสั่นแล้วค่ะ
แกะยากนะครับ คนไหนเป็นคนแม็กนะครับ คำถามของน้องมิ้นครับ
กำนันผู้ซอยสารวัตรแพทย์
แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเลิงนกทา มีหลายแห่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าให้คุณนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว ให้คนทั่วไปรู้จักและอยากมาเที่ยว คุณจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวใด เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเลิงนกทา มีหลายแห่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าให้คุณนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวให้คนทั่วไปรู้จักและอยากมาเที่ยว คุณจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวใด เพราะอะไร ถ้าน้องมินพร้อมแล้วเชิญครับ
เชิญได้เด้อนะครับร่วมทำบุญ
น้องมิ้นขอเป็นเลือกห้วยลิงโจรค่ะ เพราะว่าห้วยลิงโจร เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มาก และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนควรมาค่ะ แล้วก็ มีความสงบมีความเป็นธรรมชาติมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณน้องมินครับ เธออยากให้ไปที่ห้วยลิงโจรครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เงียบสงบครับ เหมาะแก่การไปเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ผมก็ยังไปไม่ถึงครับ ครับ ถ้าน้องพิมพ์พร้อมแล้วหยิบคำถามมาเลยครับ
นอกจากพี่น้องจะมาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับ ชมที่คือสิ่งของแล้วนะครับพี่น้องก็ชมการประกวดน้ำเด้อนะครับ การประกวด
พิธีกรจะอ่านคำถามสองรอบนะครับน้องพิมพ์
มานะครับทางร้านนกกระทาน้ำ
ผลิตภัณฑ์ ของดีในอำเภอเลิงนกทา มีหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่ถ้าให้คุณนำเสนอผลิตภัณฑ์ของดีให้คนทั่วไปรู้จักและอยากสนับสนุน คุณจะนำเสนอสิ่งใด เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ ผลิตภัณฑ์ของดีในอำเภอเลิงนกทา มีหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่ถ้าให้คุณนำเสนอผลิตภัณฑ์ของดีให้คนทั่วไปรู้จักและอยากสนับสนุน คุณจะนำเสนอสิ่งใด เพราะอะไร ถ้าน้องพิมพ์พร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าน้องพิมพ์นั้นเป็นภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหวายตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทานะคะ และผลิตภัณฑ์ที่น้องพิมพ์อยากจะนำเสนอ นั่นก็คือของดีโอท็อปประจำตำบลของน้องพิมพ์เอง นั่นก็คือข้าวเม่าค่ะข้าวเม่านะคะเป็นข้าวใหม่ที่เป็นข้าวเขียวนำมาผ่านกรรมวิธีต่างๆ อย่างพิถีพิถัน และเป็นสินค้าของดีโอท็อปประจำบ้านของน้องพิมพ์ ซึ่งน้องพิมพ์นะคะ จะเผยแพร่ข้าวเม่าให้ออกสู่สายตาชาวโลก โดยน้องพิมพ์จะใช้สื่อโซเชียลมีเดียทุกช่องทางที่น้องพิมพ์มี ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook และ Instagram และน้องพิมพ์นะคะ
นะครับ ขอกราบเชิญพี่น้องนะครับ
และน้องพิมพ์นะคะ จะเผยแพร่ข้าวเม่าให้ออกสู่สายตาชาวโลกได้ น้องพิมพ์เชื่อค่ะ เพราะว่าข้าวเม่านั้นเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของเลิงนกทาของเรา และน้องพิมพ์เชื่อว่าน้องพิมพ์จะทำได้ดีอย่างแน่นอน ในฐานะธิดาพระแม่โพสพประจำปี 2567 สุดท้ายนี้เลิงนกทา is the soft power of Thailand. Thank you ขอบพระคุณค่ะ
ว้าวนะคะถือว่ามีภาษาอังกฤษปิดท้ายนะคะ
ขอบคุณน้อง
ก็ถือว่าตอบได้ดีนะคะ โดยการนำเสนอข้าวเม่านะคะ จากบ้านหวายนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
พร้อมแล้วหยิบคำถามขึ้นมาให้พิธีกรเลยครับ
นกกระทาพาโชคนะครับนกกระทาพาโชค
คุณครูจะอ่านสองรอบนะครับ
ทุกอย่างนะครับลอยลองอยู่ในน้ำนี่ครับ
และคำถามของน้องอายครับ
กินได้
ใครคิดคำถามครับ
ใช้ไฟฟ้าจักรยานนะครับจักรยานลม
อ่านสองรอบนะครับ ในอำเภอเลิงนกทา มีการทอผ้าที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ถ้าให้คุณแนะนำผ้าพื้นเมืองของอำเภอเลิงนกทา คุณจะแนะนำผ้าชนิดใด เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ ในอำเภอเลิงนกทา มีการทอผ้าที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ถ้าให้คุณแนะนำผ้าพื้นเมืองของอำเภอเลิงนกทา คุณจะแนะนำผ้าชนิดใด เพราะอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องอายเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับอายอายจะเลือกผ้าขาวม้าลายตะม่องที่อายได้ใส่มาในค่ำคืนนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าลายตะม่องคือผ้าขาวม้าจากชุมชนผู้ไทยชาวบ้านห้องแซง และชุมชนผู้ไทยบ้านกุดแคดอนนั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ผ้าขาวม้าลายตะม่องยังไม่มีลวดลายที่สลับซับซ้อน แต่ชาวบ้านได้นำอุปกรณ์จากธรรมชาติ มาทอเป็นผ้าเพื่อให้กลายเป็นผ้าขาวม้าลายตะม่องในปัจจุบันนี้ค่ะ ปัจจุบันผ้าขาวม้าลายตะม่อง เป็นผ้าที่มีความนิยมเป็นอย่างมากจากลูกค้าทั่วไป จึงเป็นสินค้าที่ขายดีของชุมชนชาวผู้ไทย บ้านกุดเคดอนและบ้านห้องแซงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ถือว่าตอบได้ดีทีเดียวนะคะ
รางวัลเหมือนยังหลายยังไงดอกท่าสิเพื่อนเลย
คำถามของน้องน้ำพึ่งนะครับ ในงานประเพณีบุญคูณลานอำเภอเลิงนกทา คุณอยากจัดกิจกรรมอะไร ที่ให้เยาวชนสนใจและอยากเข้าร่วม เพราะอะไร อีกหนึ่งรอบนะครับ ในงานประเพณีบุญคูณลานอำเภอเลิงนกทา คุณอยากจัดกิจกรรมอะไร ที่ให้เยาวชนสนใจและอยากเข้าร่วม เพราะอะไรถ้าน้ำพึ่งพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะได้เปิดรับเยาวชนที่มีความสามารถหลากหลายน้ำพึ่งเลยอยากจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมเต้น cover dance เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มาร่วมในการ อนุรักษ์และประเพณีของเราด้วยค่ะ และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เยาวชนของเราได้มีส่วนร่วมในประเพณีบุญคูณลานของเราด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้น้ำพึ่งอยากจะให้ทุกๆคนร่วมอนุรักษ์ และร่วมสืบสานไปพร้อมๆกับน้ำพึ่งพร้อมกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำพึ่งนะคะ หมายเลข2นางสาวสุภชาทัพศรีรักษ์นะคะ เทศบาลตำบลสามแยกและ
เลขเสร็จนะครับ เราสามารถร่วมให้กำลังใจนางงามผ่านการโหวตได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ผมจะเปิดให้ท่านได้ซื้อพวงมาลัยดอกไม้ให้กำลังใจนางงามอีกหนึ่งรอบนะครับ และคำถามของน้องอุ้มนะครับในรอบแรกนะครับ คือแม็กดีแต่ครับว่าให้เปิดว่าจังไหนนะครับคำถามยาวมากครับ คำถามของน้องอุ้มนะครับ ในประเพณีบุญคูณลาน สิ่งไหนที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด เพราะอะไรอีกหนึ่งรอบนะครับ ในประเพณีบุญคูณลาน สิ่งไหนที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด เพราะอะไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
เป็นผู้ย่นใครตู้เย็นกับตักมาถือมันเป็นยังไงก็เลยมายืนบอกให้พี่น้องฟัง มันอยู่น้ำโลก
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในประเพณีบุญคูณลานสำหรับอุ้มนะคะ อุ้มคิดว่าข้าวค่ะ เพราะว่าบุญคูณลานเป็นประเพณีที่จัดขึ้น เพราะการรับขวัญข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นข้าวจึงเป็นสิ่งสำคัญในงานประเพณีบุญคูณลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ้มนะคะ หมายเลข1นะคะ จากเทศบาลตำบลห้องแสงนะคะ โดย